พี่ชอตได้มาไม่บังใช่ไหม
พี่ตัวเตี้ยใช่ไหมเต๋
ไม่ใช่ไม่ทำไมมันสูง
เต๋กำลังจะบอกเต๋กำลังจะบอกว่าพี่ตัวเตี้ยใช่ไหม
ตั้งไฟพี่สูงทำไมเออ
เดี๋ยวผม
อ่ะ
พี่
ไปเปลี่ยน
งั้นเริ่ม
ทะเลาะกับนักข่าวประจ
โต๊ะให้นะ
โอ้โห
ำ
ผมเหมือนกันนะ
สมแล้วเป็นลูกรัก
นักข่าวบางคนนะคะ
โก้บอกจะขยับโต๊ะได้เลยอ่ะ
เดี๋ยวผมไปเอาโต๊ะใหม่มาให้ครับ
เอ
โอ้มองหน้าตากล้องด้วยค่ะที่เขาจะขยับไมค์
อ
อ๋อโอเคโอเค
ด้วย
พร้อมอ่ะ
เอาไปนะเริ่มที่พี่ชอตพี่เอสเลยครับ
โปรเจกต์กับเรื่อง
ครับ
กับ
นี้
ก็โปรเจกต์นี้คือ Time หมุนเวลาตายนะคะเป็นซีรีส์ที่สนุกตื่นเต้น
ครับ
สนุกตื่นเต้นมากคือพี่ซื้อเรื่องนี้มาสักพักแล้วค่ะแล้วก็ตั้งใจว่าอยากจะทำแต่ก็ไม่ลงตัวสักทีหนึ่งมาถึงปีนี้ก็พอดีลงตัวเพราะว่าได้นักแสดง
ชุดนี้มา
ที่แบบน่าสนใจครบถ้วนตามที่อยากได้คือ ต้องบอกว่ามันเป็นเรื่องที่ พอเราอ่านหนังสือแล้วเรารู้สึกว่ามันสนุกมากเราก็เห็นภาพตัวละครแต่ละตัวซึ่งที่ผ่านมาเราก็พยายามจะหา นักแสดงที่มาใส่เป็นตัวละครตัวนั้นแต่ว่ามันก็ไม่ลงตัวสักทีหนึ่ง จนกระทั่งได้ยินข่าวว่าคุณบอยปกรณ์ท่าน
ว่างพอดี
เป็นอิสระพอดีว่างพอดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็มาเลยคุยกัน
กว่าจะได้คิวแต่ละคน ยากไหมครับพี่ชอตเพราะว่านักแสดงคุณภาพทั้งนั้นเลย
ทำไมน้ำเสียงดูแบบว่า
ทำไมพี่บอยมอง
คิดอะไรกับน้องๆเขาหรือเปล่า
เธอ เขาคิดอะไรกับเธออะ
เขาหนูไม่ค่อยชอบพี่หน้าหนูค่ะพี่ชอ
แต่เรื่องนี้หนูไม่ตลกนะคะลูก
หนูไม่ตลกหนูไม่ตลกค่ะ
เรื่องนี้มันเป็นยังไงครับพี่เอ
จริงๆด้วยความ
ครับ
เป็นนักแสดงที่ต้องมาร่วมงานเบอร์ใหญ่หมดเลยเคมีมันต้องขยับยังไงให้มันไปด้วยกันได้เป็นรถเดียวกัน
ใช่อย่างที่บอกไงคะว่าพอเราได้ แผนมาได้พี่บอกคือมันจะค่อยๆได้มาทีละคนแล้วมันลงตัวมากตอนนี้เรารู้สึกว่ามันลงตัวเราก็เลยแบบคิดว่าเอาละได้เวลาแล้วสำหรับเรื่องนี้คือซื้อเรื่องนี้มาจนนักเขียนท่านเสียชีวิตไปแล้ว
เรื่องเสียชีวิตไปแล้ว
คุณภาคินัยอะค่ะนักเขียนคุณภาคินัยคุณภาคินัยรักเรื่องนี้มากแล้วก็ ให้เราแล้วก็ตั้งใจมากว่าอยากให้เชนได้ทำแต่ปรากฏว่าคุณภาคินัยเสียชีวิตไปก่อนวันนี้คุณแม่คุณภาคินัยมาร่วมงานด้วยค่ะก็เราก็ตั้งใจทำเต็มที่
เพราะเป็นอย่างนั้นกดดันไหมพี่เอในฐานะ
เราต้อง cast นักแสดง
เจ้าของ
กดดัน
กดทุกเรื่องเลยวันนี้
คือมันมีความยากครับในการทำบทแล้วก็ production ในการเล่าเรื่องเพราะอย่างที่ถ้าใครได้ดูตัว pilot teaser ออกไปนะครับก็จะเห็นว่าแบบ เรื่องราวมันสลับซับซ้อนมีการย้อนเวลากลับไปในช่วงเวลาใดเวลาหนึ่งอย่างเงี้ยมันก็เหมือนกับที่คนดูจะต้องสนุกแล้วก็ไปกับการต่อจิ๊กซอว์เหตุการณ์ต่างๆแล้วก็รวมไปถึงการคลี่คลายปม เพราะว่าเมื่อเรา ย้อนเวลากลับไปเมื่ออดีตมันเปลี่ยนมันจะส่งผลต่อปัจจุบันเสมอ นะครับแล้วก็มันมีเงื่อนไขในตัวนิยายที่ว่าการย้อนกลับไปแล้วจะเกิดอะไรขึ้นอีกซึ่งอันเนี้ยต้องติดตามครับ ส่วนเมื่อกี้ที่บอกว่า ความยากสำหรับแบบเคมีนักแสดงยากไหมส่วนตัวพี่อ่ะไม่รู้สึกว่ายากเพราะว่าพวกเขาเป็นมืออาชีพอยู่แล้วเป็นนักแสดงอาชีพพี่เชื่อว่าพวกเขาทำได้เพียงแต่ว่ากว่าจะเราจะได้แบบ
ลงตัว
แต่ละคนมาที่เราอยากได้
การต่อจิ๊กซอว์
มัน ก็เลยต้องใช้เวลาค่อนข้างนานแต่เราก็คิดว่ามันคุ้มกับการที่เรารอแล้วก็เพิ่งจะมาเริ่มโปรเจกต์ในปีนี้ครับ
อ่ะมาถึงพี่บอยรับบทเป็นอะไรทำไมตัดสินใจมารับเรื่องละครเรื่องนี้
ของผม
พี่บอยมาตรงกลางไหมคะ
เอาไม่เป็นไรตรงนี้ได้ครับของผม
มา
ในเรื่องของผมรับบทเป็นทีครับทีก็ความจริงแล้วอ่ะคืออยากจะบอกว่าเรื่องนี้มัน
มันเล่ายากเนอะ
เล่ายากจริงๆเอาเป็นว่าผมสรุปได้ว่าทีอ่ะเป็นผู้ชายครับที่ มีความรักกับเมลานีก็คือแพนเค้กครับแล้วก็เป็นผู้ชายคนเดียวกันที่มาตามฆ่านางเอกเหมือนกันเราเล่าได้แค่นี้ครับมันเล่ามากกว่านี้ไม่ได้จริงแต่ว่าจะบอกว่าเรื่องนี้ตัวละครทุกตัวนักแสดงทุกคนอ่ะต้องทำการบ้านหนักมากเพราะว่าอย่างที่บอกก็คือมันจะมีการย้อนเวลาไปมาย้อนไปอดีตไปอนาคตนู่นนี่โดยที่ คนที่เป็นกุญแจหลักๆก็คือตัวนางเอกแต่ว่าทุกคนอ่ะจะต้องทำการบ้านแล้วว่าในช่วงเวลานี้แต่ละคนอยู่ในสถานการณ์ยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับ
ว่ามันมีความน่าสนใจยังไงตัดสินใจรับเป็นละครเรื่องแรกหลังที่เรามาเป็นงาน
ความจริงแค่ตัวบทอะครับบทของตัวละครนะครับเรื่องย่อที่ทำมามันก็น่าสนใจอยู่แล้วเพราะว่าพล็อตมันมีความแบบ อินเตอร์มากๆครับใครที่ชอบดูแบบว่าซีรีส์ต่างประเทศแล้วแบบมีความแบบว่าดูแล้วต้องคิดตามไปแบบมีความเข้มข้นอะไรอย่างเงี้ยได้ลุ้นไปเรื่อยๆอันนี้คือตอบโจทย์แน่นอนแล้วก็ด้วยตัว
ใช่
character ของผมเองด้วยครับก็เป็นบทที่เราเอา ใช้คำว่าเราไม่สามารถที่จะเจอบทแบบนี้ได้บ่อยๆแล้วถ้าเจอมันก็ต้องคว้าไว้อะครับบทแบบนี้ครับ
อ่ะมาที่โก้เลยครับ
ครับผม
โก้รับบทเป็นอะไร
ก็ตัวละครชื่อว่าปกป้องนะครับก็เป็นผู้ชายที่เป็นคู่หมั้นของเมลานีแล้วก็ มันจะเกิดเหตุการณ์ให้มีการสลับสับเปลี่ยนอะไรกันเยอะแยะมากมายตามกาลเวลาที่หมุนย้อนไปย้อนมาด้วยนะครับซึ่งเหมือนที่พี่บอยบอกตะกี้คือส่วนตัวเองอ่ะเป็นคนชอบดูอะไรที่ เนื้อหาหรือว่าเนื้อเรื่องมันเป็นประมาณนี้อยู่แล้วชอบคิดตามชอบอะไรเงี้ยแล้วพอมันมา อยู่ในแบบซีรีส์ของที่ประเทศไทยทำ แล้วอยู่ในมือของเชน2561ผมก็มั่นใจว่ามันจะต้องออกมาดี ผมก็เลยแบบสนใจมากๆเรื่องนี้น่าสนใจจริงๆใช่ไหมครับนี่ไง
พูดดี อย่างเรานี่ก็คือเล่นทำงานกับเชฟเป็นลูกพ่อของเชฟมาตั้งนานแล้วพอมาเป็นเรื่องนี้เป็นไงมันกดดันไหม
ไม่น่าได้เล่นหลายเรื่องเลย
ใช่เนี่ยพี่บอยดูไว้นะครับผม
จริงๆแล้ว
ไม่แต่อันนี้ที่โก้พูดอะจริงคือ หนึ่งคือบทดีแต่ว่าบทดีอย่างเดียวไม่พอครับ production กับการเล่าเรื่องผู้กำกับผู้จัดต้องดีตามด้วยมันถึงจะออกมาดีครับต่อให้บทดีอย่างเดียวแต่ว่าการเล่าเรื่องหรือการแบบถ่ายทำไม่ดีอะมันก็
อืม ใช่
ไม่ได้ว่าจะประสบความสำเร็จ
ใช่ผมว่าเรื่องเนี้ยถูกทุกข้อ จริง
แจ็คกี้บ้างอ่ะห่างจากตัวเองเลยไหมตัวละครเรื่องนี้
ค่ะห่างห่างมากๆค่ะใช่
เป็นไงบ้างที่จะต้องไม่เล่นอะไรที่แบบห่างจากตัวเองเยอะๆขนาดนี้
จริงๆเรื่องนี้เป็นเรื่องหนึ่งที่กังวลมากค่ะแต่ว่ารู้สึกว่าถ้าไม่เริ่มตอนนี้ก็ไม่รู้จะเริ่มตอนไหนแล้วค่ะดูจากบทดูจากทุกอย่างนี่แค่รู้สึกว่า ทุกอย่างมันท้าทายเรามากๆแล้วเราก็รู้สึกว่าเราอยากจะเล่นบทประมาณนี้มานานแล้วเหมือนกันเหมือนพี่บอยค่ะแล้วก็พออ่านบททุกอย่าง รวมถึงเป็นพี่ชอตด้วยแล้วก็พี่เอสด้วยก็รู้สึกว่า ควรจะต้องรับค่ะ
อ่า
มันอุ่นใจเหรอครับคุณ
ใจยังไง
มันอุ่นใจค่ะเรื่องนี้รับบทเป็นแก้วตานะคะเป็นเพื่อนของเมลานีค่ะ
เราเชื่อมือพี่บอยมากขนาดไหนในการทำงาน
พี่บอยเหรอคะ อ๋อไม่มีอะไรต้องกังวลอยู่แล้วค่ะ
โอเคโอเคโอเค
ใช่ค่ะไม่มีอะไรต้องกังวลอยู่แล้วค่ะ
คิดอยู่ นะเมื่อกี้
ค่ะ ไม่มีอะไรต้องกังวลค่ะเดี๋ยวเราจะไปด้วยกันค่ะเพราะว่าเท่าที่อ่านจากตอนแรกอ่านจากเรื่องย่อเฉยๆค่ะหนูก็เริ่มรู้สึกกังวลกับตัวเองว่าเราต้องทำกันบ้านทำกันบ้
กันบ้านเลยนะฮะ
บ้าน
บานเลยเนาะ
าน ทำกันบ้านดีมากๆเพราะอย่างที่เบสบอกค่ะเมื่ออดีตเปลี่ยนไปปัจจุบันก็จะเปลี่ยนไปอนาคตก็จะเปลี่ยนไปเราก็ต้องดูในบทดีๆว่าตอนนี้เราเล่นถึงไหนเล่นอะไรไว้ ใช่ค่ะ
พี่ชอบเรื่องนี้มันมีแพนเค้กอีกคนหนึ่งถ้าเราบอกกับเพชรเป็นไงถึงเลือกมาลงที่แพนเค้ก
เออ
คือเรื่องนี้ต้องบอกว่าอ่านครั้งแรกเลยก็รู้สึกว่าเป็นแพนเค้กค่ะไม่รู้เป็นยังไงเห็นภาพเป็นแพนเค้กคือพี่เคยทำงานกับแพนเค้กก็คือสงครามเงินแต่นะคะเรื่องนึงแล้ว ก็รู้ว่าเขาเก่งมากเขาเป็นนักแสดงที่เก่งมากคนหนึ่งเลยแล้วพอเห็นอ่านเรื่องนี้ปุ๊บบทเนี่ยรู้สึกเป็นเขาก็เลยคุยกันอยู่แล้วแพนเองก็ ชอบเรื่องนี้แล้วก็ตื่นเต้นแบบอยากเล่นก็เลยค่อนข้างลงตัวพอดีค่ะแพนเป็นตัวละครยืนหนึ่งมาตั้งแต่ต้นนะก็แบบแพนมาก่อนแล้วก็ทุกคนค่อยๆตามมา
ยืนรอบอย
ยืนรอ
แต่ความจริงแล้ว
แพนยืนรอมานาน
พอไปถ่าย pilot ออกมาก็คือต้องเป็นแพนเค้กนี่แหละ
ใช่ไหมรู้สึกไหมคะรู้สึกไหมว่าต้องเป็น
ใช่ครับแพนเค้กก็คือแบบตอบโจทย์ตัวละครนี้มากเลย
เริ่มถ่ายทำอะไรหรือยังจะได้ดูภายในปีนี้ไหมหรือยังไง
อันนี้เรื่องนี้ปีไหนคะงงไปหมดแล้ว
ปีนี้ อุ้ยค่อยๆเมื่อกี้เราอุตส่าห์ไม่บอกว่า
ไทม์อยู่ในปีนี้
line up อะไรเป็นอะไรแต่ว่า
เรายังไม่ได้บอกว่าเรียงยังไง
ใบว่าปีนี้
น่าจะปีนี้อะค่ะ
ปีนี้ได้ดูกัน
ค่ะ
ให้พี่ชอบฝากเลย
อะไรครับ
ฝากเลยฮะที่ตั้งแต่
ฝ
อ๋อ
ากว่าต้องดูค่ะ
ครับ ใช่ใช่ เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่อยากทำจริงๆเนาะเดี๋ยวพี่ก็ต้องพูดถึงเรื่องอื่นที่ก็อยากทำไปหมดอะแต่ว่าเรื่องเนี้ยอยู่กับเรามา หลักปีอะครับแล้วก็ มีความตั้งใจอยากทำเรารู้สึกสนุก นึกตอนทำบทแล้วมันน่าจะสนุกมากๆนะครับกับการที่แบบในการเล่าเรื่องแล้วก็การทำบทรวมไปถึงแบบ ตอนที่เราแบบนึกถึงตัวนักแสดงแต่ละตัวตอนที่อ่านนิยายอะไรเงี้ยครับก็รู้สึกว่าแบบอยากได้ตัวละคร character แบบนี้แบบนี้นักแสดงน่าจะเป็นใครนะแล้วพอวันนี้มันลงตัวที่ตัวละครหลัก5ตัวนี้เรารู้สึกว่าเราได้ cast ที่ดีที่สำคัญคือเราเชื่อว่าเขาจะพาตัวละครแล้วก็ทำให้คนดูสนุกไปกับตรงนั้นได้ส่วนในเรื่องของ production ที่ จะพยายามทำให้เต็มที่อย่างที่เห็นใน teaser มัน มันหวือหวามาก แล้วก็ค่อนข้างจะ ที่คิดว่า มีน้อยเรื่องนักละกันครับในบ้านเราที่จะทำซีรีส์สไตล์นี้นะครับ แล้วก็อยากให้ตัว Time หมุนเวลาตายเป็นอีกซีรีส์อีกเรื่องหนึ่งที่ ก้าวไปสู่ในระดับสากลให้คนดูได้เห็นเนาะแล้วก็ความตั้งใจอย่างหนึ่งของ Change 2561ที่ทำ Change 2561 Original คือเราอยากให้ซีรีส์ไทยเป็นอีกหนึ่งซอฟต์พาวเวอร์นะครับ ไม่ว่าจะทางใดทางหนึ่งก็อยากให้คนดู แล้วก็กลับมาดู product ของเราครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณครับ
สู้ๆนะครับอีก5เรื่อง
ตายแล้วขออนุญาตถ่ายรูปค่ะทุกคน
อะไรเริ่มค่ะทุกคน
โอเค
งั้นถอยนิดนึงไหมจะได้
แจ็คกี้ อ่ะถอยนิดถอยนิดนึง
ถอยครับโอเค
แบ็คดรอปโอเคค่ะ
คิวไทย